วันนี้นะคะเราก็จะมาทดลองทำน้ำหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันนะคะ วัตถุดิบก็จะมีนะคะ มีไข่ไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็มี ชูรสที่เราเคย ทำหลายๆอย่างอะค่ะ ก็จะมี อะไรผงชูรสหรือโมโนโซเดียม แอมกลูตาเมตนะคะ เนี่ยที่เราจะต้องใส่ทุกครั้งเลย เราจะมีสองอย่างนะคะ และสิ่งที่เราจะต้องเพิ่มมาก็คือ กะปิค่ะ วันนี้เราจะลองใส่กะปิดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ก่อนทำก่อนเราจะมาทำกันก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปค่ะ เราก็จะตอกไข่เลยนะคะ ไข่ใบหนึ่ง ฟองหนึ่ง แล้วก็ตี ตีให้เข้ากัน บางคนเขาใส่น้ำปลาด้วย แต่อันนี้จะทดลองแบบไม่ใส่น้ำปลา เราจะใส่ผงชูรสค่ะ ชูรส ชูรสเนี่ยสัก เศษหนึ่งส่วน สี่ช้อน ช้อนโต๊ะนะคะ กะปิก็เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสี่เหมือนกัน แล้วเราก็จะคนให้เท่ากันนะคะ เอ่อบางคนบอกว่าให้ใส่ เปลือกไข่ไปด้วย แต่อันนี้เราครั้งนี้เราจะยังไม่ใส่เปลือกไข่ไปนะคะ เพราะว่า อืมเราจะต้องเอาไปฉีดพ่นนะคะ เอาไปผสมน้ำแล้วฉีดพ่นกลัวว่ามันจะไปค้างใน ฟอกกี้ของเรา น้ำเปล่า เอ่อ น้ำเปล่าที่เรา จะใส่ไปในน้ำเปล่าเนี่ย ขอให้เป็นน้ำที่ ไม่มีคลอรีนนะคะ เขาบอกว่าถ้าไม่มีคลอรีนเนี่ยจะเป็นไว อันนี้ก็เป็นน้ำ น้ำ น้ำในบ่อค่ะ ที่เราเอามาทำ เพราะว่า เรามีบ่อเลี้ยงปลาอยู่ มีอาจารย์ท่านหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเป็นน้ำที่มันไม่มีคลอรีนเนี่ย ก็จะเป็นไว นี่ค่ะ ไข่ไก่ เปลือกไข่นี่เราจะยังไม่ใส่นะคะ อันนี้เป็นน้ำขวดใหญ่นะคะ ขวด ลิตร ลิตรครึ่งนะคะ เราก็จะใส่สองช้อน เพราะว่าน้ำเขาเยอะ ใส่สองช้อน โดน โดนกล้อง ใส่ไปเลยค่ะ มันทำง่ายมากนะคะ นี่ยังไม่ครบสองช้อน เหลืออีกประมาณช้อนหนึ่ง เราก็จะเอาใส่ขวด ขวดเล็กเนี่ยค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็เขย่า เราก็จะเขย่า เขย่าให้มันเข้ากันค่ะ เอ่อ แล้วก็เราเอาไปตั้งตากแดดไว้ แล้วอย่าลืมคาย คายฝาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูว่าน้ำจะเป็นสีแดง กี่วันน้ำจะเป็นสีแดงนะคะ เดี๋ยวเราก็เขย่าเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งตากแดดกันเลยนะคะ